สวัสดีครับ พี่น้องอาชาว เอ โฟร์ เอส ทุกท่านครับ ลองดูนะครับ แปลงนี้ใช้ โฟร์ทรี เพิ่งฉีดได้ไปสองครั้งนะครับ เนี่ยครับทั้งแปลงครับ ดูนะครับ ดูนะครับ ส่วนแปลงนี้ผมเสนอเท่าไหร่เขาก็ไม่ยอมใช้ครับ เขาใช้ปุ๋ยเคมีใช้อะไรของเขาไป ดูสิครับ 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 คนละ คนละเรื่องเลยเห็นไหมครับ ด้านนู้นสี ด้าน ด้านนู้นนะครับ สีเข้ม ส่วนด้านนี้ดูสิครับ แตกต่างอย่างชัดเจน แต่แปลงนี้แปลงเล็กครับ เป็นน้องชาย แกใช้ของเรา ดูเห็นไหมครับ แตกต่างนะครับ แตกต่าง เขาก็ยังไม่ยอมใช้อีก <laughs> เดี๋ยวผมจะต้องเข้าไปคุยกับเขาอีกครั้งหนึ่ง ให้เขามาดูผลแตกต่าง ขอบคุณมากครับ